ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็แดดกำลังจ้า บ่ทันได้เข้าเมือบ้านเด้อจ้า เพราะเมื่อเช้าชงกาแฟกับโอวัลตินค่ะ แล้วก็ดื่มนมมาแล้ว ออกมาทำความสะอาดรอบเถียงนาได้ส่วนนิดหน่อย เฮ็ดไปเท่ากำลังเฮ็ดได้ค่ะ บ่ได้เฮ็ดหักโหมเด้อ จริงๆ มื้อนี้มาถ่าหลาน เขาสิมาตัดต้นไผ่ให้ ว่าสิขยายพันธุ์ไผ่ไว้ที่ล้มนะคะ ไผ่ซางมนบ่ทันได้ตัดอยู่ ถ่าหลานค่ะ เขาสั่งไปเพิ่งมาจ้า วันนี้นำเสนอบรรยากาศรอบเถียงนานะคะ เถียงนาน้อยคอยรัก ค่ะ บรรยากาศด้านบนนะคะ รออยู่นะคะ ไม่มีใครมานอนเลย ไม่มีใครมาเช็คอินเลย มีมาครั้งเดียวนะคะ ปีที่แล้วจะครบรอบปีแล้วเข้าพรรษา ค่ะ น้อง ปีที่แล้วมานอนอยู่นี่ล่ะ โอ้ย ยามมื้อเช้าแดดส่องมา อากาศดีดีค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ น้ำกำลังมา น้ำกำลังมา ข้าวกำลังเขียวขจีนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ของทุ่งนาครูเป็ดด้านหลังก็กำลังเขียวจ้า ถืกน้ำ ต้นไม้ก็เขียวไปเบิดพี่น้องจ๋า ค่ะ มื้อนี้ภูมิใจนำเสนอนี่ค่ะ ต้นมันป่ารอบเถียงนา จักหน่อยสิหอมรอบนี้เลยเด้นี่จ้านี่ สิมานอนดมกลิ่นดอกมันป่าจ้ะ ส่วนในป่าก็ปลูกดอกกระยอมไว้หลายแล้ว อยู่หน้านาพู้นติดถนนก็สิมีอยู่สี่ต้นจ้ะ ส่วนเกาะกลางตอนนี้ก็ปลูกมะพร้าวไว้กับฝรั่งค่ะ กับบักสีดา จักสิได้กินส่ำใดดอกจ้ะ พู้นแล้วไปหน้านาก็สิมีต้นจานอยู่สี่ห้าต้นจ้ะ น่าจะเป็นจานสีแสดทั้งหมดค่ะ ปลูกหลายปีแล้วค่ะอันนั้น เบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ย่างบันไดลงมาอยากให้เห็นท้องฟ้า มื้อนี้เบิ่งแหน่ปุยเมฆแหมพี่น้องขางามอีหลี เลี้ยวไปทางใดค่ะ สีเขียว สีเขียวของต้นไม้ใหญ่อันนี้ เบิ่งแหน่จ้า ค่ะ ตัดมาทางนี้ก็เป็นหลังคาแดงของวัดจ้า งามบ่ค่ะพี่น้อง อยู่ในเมืองอยู่คอนโดบ่ได้เห็นแบบนี้เด้อ คนอยู่ทางทะเลก็สิบ่ได้เห็นจั่งซี้ น้ำทะเลมันเค็มจ้า สู้บรรยากาศบ้านเราบ่ได้เด้อ พู้นเหลียวไปค่ะ อาศัยงานนาผู้อื่นเป็นจุดเช็คอินเอาเฮา พี่น้องจ๋า โอ้ย เบิ่งแหน่ค่ะ จั่งใดจั่งงามโพดงามโพ ออนซอนหลายค่ะ บรรยากาศธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นเถียงนาน้อยนะคะ เถียงนาเล็กกลางป่าค่ะ นาก็เฮ็ดอยู่เด้อจ้าเด้อ แต่ว่าลดส่วนลง เพราะว่าบ่ไหวจ้า บ่มีเงินจ้าง บ่มีเงินซื้อปุ๋ย สำคัญสุดบ่อยากมานอนถ่ารถเกี่ยวเด้อพี่น้อง เอาเวลามาปลูกอยู่ปลูกกินค่ะ ลงทุนต้นไม้ไม่เกินต้นละ 10 บาท 20 บาท ถ้าเราไม่ไปขอนะคะ สำหรับต้นไม้ต้นใดที่เพิ่นบ่มีแจกจ่าย เฮาไปซื้อมาก็บ่แพงเด้จ้าพี่น้อง ถ้าย้านเสียเวลากับขับน้ำมันไปรับหลาย เฮาก็จอดซื้อมาปลูกค่ะ ห้าต้น 10 ต้น เบิ่งแหน่จ้า โอ้ย ต้นไม้ถนนเข้านาครูเป็ดมันงามส่ำใดอะ จักหน่อยก็สิมีแต่ฮ่มไม้นอน อันนี้กล้วยหม่องนี้ก็งามแฮงจ้ะปีนี้ มีแต่หินกับดินดากเด้อพี่น้องกลางเกาะนี่ ตอนนี้จะใช้กล้วยนำทาง ส่วนขอบๆ เขียวๆ ขอบคลอง ทำไมคลองครูเป็ดไม่พังนะคะ ปลูกหญ้าแฝกจ้า เห็นบ่ค่ะ หญ้าแฝกค่ะ ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ดำริริเริ่มแล้วก็นำเข้ามา ได้ผลอีหลีจ้า ต้นไม้ก็งามนำ สวยไหมคะ อยากให้มาชมด้วยกันจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุดเช็คอินค่ะ เดี๋ยวจะมานั่งหย่อนขาดื่มกาแฟตอนเช้า สวัสดีค่ะ